มาแล้ว กระบะสายพันธุ์แกร่งที่ทุกคนรอคอย 2025 Isuzu V-Cross ใหม่ล่าสุด ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ผสานความดุดัน ความล้ำสมัยและสมรรถนะที่ไว้ใจได้แบบสุดๆ คันนี้คือคำตอบ ไม่ว่าจะขับลุยน้ำลุยป่าหรือขับบนทางเรียบก็ยังคงความเท่และทรงพลังทุกมุมมอง Isuzu V-Cross รุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดา แต่มันคือสไตล์ชีวิตของคนแกร่งยุคใหม่ที่ต้องการมากกว่าแค่การเดินทาง แต่ต้องการความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ขับแล้วรู้สึกถึงพลังตั้งแต่แตะคันเร่งครั้งแรก ไปจนถึงเวลาจอดโชว์หน้าบ้านบอกเลยว่า เท่แบบจัดเต็มจนคนต้องเหลียวมอง สำหรับรุ่นปี 2025 นี้ Isuzu ได้ยกระดับการออกแบบ V-Cross ให้ดูดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้นกระจังหน้าใหม่ดีไซน์ทรงเหลี่ยมพร้อมเส้นสายโครเมียมที่คมเข้ม รับกับไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เพรียวเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นขณะขับขี่ในทุกสภาพแสง ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว พร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วสีดำด้านแบบใหม่ที่เสริมลุคสปอร์ตแบบลุยๆ ได้อย่างลงตัว ใต้ฝากระโปรง Isuzu V-Cross 2025 ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตร Blue Power ที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น และมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าแรงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและลุยออฟโรด เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดตอบสนองไวพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่เลือกปรับได้ทำให้ไม่ว่าพื้นถนนจะเป็นแบบไหน ก็ขับได้อย่างมั่นใจ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในก็จะพบกับห้องโดยสารที่เน้นความหรูหราและความสะดวกสบาย แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุที่ดูพรีเมียมมากขึ้นพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางที่ให้เสียงชัดเจน เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศช่วยให้สบายแม้ในวันที่อากาศร้อนจัด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และหน้าจอมิดที่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบครบถ้วน เทคโนโลยีความปลอดภัยใน V-Cross 2025 ก็จัดเต็มไม่แพ้กันด้วยระบบ ADAS ครบครันทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องรอบคัน 360 องศา และถุงลมนิรภัยรอบคันเรียกได้ว่าขับแล้วสบายใจไม่ว่าจะเดินทางไกลแค่ไหนก็มั่นใจได้เต็มร้อย ในด้านราคา Isuzu V-Cross 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อย โดยเริ่มต้นที่ประมาณ 1,150,000 บาท และรุ่นท็อปที่เต็มออปชั่นจะอยู่ที่ราวๆ 1,350,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Revo หรือ Ford Ranger แล้ว V-Cross ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า ด้วยความทนทานความประหยัดและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ในระยะยาว สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและไลฟ์สไตล์ลุยๆในเมือง V-Cross 2025 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ด้วยดีไซน์ที่ลงตัวเทคโนโลยีที่ทันสมัยและราคาที่จับต้องได้บอกเลยว่า ไม่ต้องคิดนานเพราะคันนี้แหละคือ กระบะที่ใช่สำหรับคนยุคใหม่อย่างคุณอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Isuzu V-Cross 2025 โดดเด่นขึ้นไปอีกขั้นก็คือการใส่ใจในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ ไม่ใช่แค่ความแกร่งหรือความแรงเท่านั้น แต่ยังมีรายละเอียดเล็กๆ ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นช่องเก็บของรอบคันที่ออกแบบมาให้หยิบใช้งานสะดวก มีพอร์ต USB หลายตำแหน่งทั้งด้านหน้าและเบาะหลัง รวมถึงช่องเสียบปลั๊ก 220 โวลต์สำหรับชาร์จอุปกรณ์ใหญ่ ๆ ในเวลาที่คุณต้องออกไปตั้งแคมป์หรือใช้งานในพื้นที่ห่างไกล เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ รองรับการบรรทุกของในชีวิตประจำวันได้ดีมาก และที่น่าสนใจคือการเก็บเสียงในห้องโดยสารที่ปรับปรุงใหม่ เงียบขึ้นกว่าเดิมพอสมควรไม่ว่าจะขับในเมืองหรือวิ่งทางไกล เสียงรบกวนจากลมและถนนจะถูกรบกวนให้น้อยที่สุด ทำให้การขับขี่นานๆไม่รู้สึกเหนื่อยล้า สำหรับใครที่ให้ความสำคัญกับระบบเชื่อมต่อและความบันเทิง V-Cross ใหม่ก็มาพร้อมกับระบบเสียงคุณภาพจาก Dynamic Surround Sound ลำโพงคุณภาพสูงติดตั้งรอบคันเชื่อมต่อง่ายใช้งานลื่นไหลผ่านบลูทูธและยังสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันของ Isuzu ที่เชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายช่วยให้คุณตรวจสอบสถานะรถตำแหน่งหรือแม้แต่เรียกบริการช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมง ในเรื่องของช่วงล่างและการควบคุม Isuzu ได้มีการปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับถนนเมืองไทยโดยเฉพาะช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกนก2ชั้นพร้อมคอยสปริง และช่วงล่างหลังแบบแหนบแผ่นซ้อนที่รองรับการบรรทุกได้ดีเยี่ยม ขับแล้วรู้สึกนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนหน้า และเกาะถนนได้มั่นคงโดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลนกระทันหัน และสำหรับสายลุยที่ชอบขับขึ้นเขา ลุยโคลนหรือข้ามลำธารบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากครับ เพราะมาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า Rear Differential Lock และโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถเลือกปรับแบบ 2H 4H และ 4L ได้อย่างง่ายดายเพียงหมุนสวิตช์ระบบจะสลับโหมดให้ทันทีแบบไม่ต้องหยุดรถ ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในทุกสถานการณ์ อีกจุดที่หลายคนให้ความสำคัญก็คือค่าบำรุงรักษา ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดแข็งของแบรนด์ Isuzu เลยครับ V-Cross 2025 ยังคงความเป็นกระบะที่ประหยัดน้ำมันและค่าดูแลรักษาต่ำ มีศูนย์บริการทั่วประเทศพร้อมอะไหล่ที่หาได้ง่าย และมีราคาไม่แพงไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหน ก็อุ่นใจได้ว่ามีช่างที่พร้อมดูแลรถของคุณเสมอ ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน อย่าง Ford Ranger Wildtrak หรือ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ V-Cross อาจไม่ได้มีฟีเจอร์หวือหวาที่ล้ำสมัยที่สุด แต่สิ่งที่โดดเด่ นและทำให้คนไทยหลายคนเลือกใช้ก็คือ เรื่องของความไว้ใจได้และความประหยัดที่พิสูจน์มาแล้วในระยะยาว ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะที่ครบเครื่อง ทั้งเรื่องดีไซน์สมรรถนะความปลอดภัยและความคุ้มค่า 2025 Isuzu V-Cross คือรถที่คุณควรลองไปสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหลายๆ คนถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า